สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีรายการวัตถุมงคลนะครับ ที่เป็นเปิดจองมาถึงร้านก็จะมีพระนารายณ์ทรงปืนวัดบ้านอ้อ กับพระกริ่งจักรพรรดิวัดบ้านอ้อนะครับ อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลาหลวงพ่อวัน และก็หลวงพ่อเงินนะครับ ลูกค้าท่านที่จองไว้นะครับ ก็เอาเอกสารมารับที่ร้านอวยพรพระเครื่องสาขาพลัมคอนโดสามัคคีนะครับ ลูกค้าที่ฝากให้จัดส่งนะครับ ร้านส่งแล้วจะแจ้งเลข ems ให้นะครับ นอกจากนี้รายการอื่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นพระจอง นะครับ หรือพระบูชาเนี่ย เช่าบูชานะครับ ลูกค้าก็สามารถติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ